สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับเดียนะคะ วันนี้เนี่ยเดียจะมาทำคลิป Favorite of the Month นะคะ ที่ชอบในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าใช้อะไรบ้างแล้วก็ชอบอะไรบ้างของเยอะมากเวอร์ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันหมดนะคะ อันนี้เป็นแบบลุคที่แต่งหน้าแบบง่ายมากแล้วก็เบามาก อันนี้แบบไม่ได้ลงรองพื้นเลยแค่ลงคอนซีลเลอร์นะแล้วก็แต่งแป๊บเดียวมากๆแต่งประมาณ 5 นาทีโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเราจะพูดอะไรกันดี อย่างแรกขอเปิดตัวด้วยอันนี้เลยนะคะนี่ อันนี้นะคะเป็นมาร์คสดของ Lush นะคะ คือใช้แล้วชอบมาก คือมันเป็นมาร์คที่แบบเป็นข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ย คือมันดีมากนะคะ ทุกคนอยากแนะนำให้ไปลองกัน คือเดียก็เพิ่งเคยลองของ Lush นะคะ เป็นครั้งแรกเนี่ยแหละ แล้วก็อย่างที่ทำเปิดถุงไปนะคะ ว่าได้ลองอยู่หลายอย่างเหมือนกัน แล้วมันดีมาก คือมันหอมแบบ คือเนื้อสครับมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอล้างออกผิวมันนุ่มชุ่มชื่นมาก พอล้างออกแล้วมันเหมือนจะมีน้ำมันอยู่บนผิว ซึ่งเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ แล้วพอเราล้างออกเนี่ย มันก็สามารถแบบสครับไปได้ด้วยเบาๆ ซึ่งมันดีมาก ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือกระปุกหนึ่งเนี่ยจะเก็บได้ไม่นานใช้ได้แค่เดือนเดียวนะ ก็ต้องแบบพยายามใช้ให้หมดกันหน่อย อย่างต่อไปเป็นอันนี้เลย อันนี้เป็นแชมพูของ johnson นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวใช้สระผมด้วยผมก็หอมแล้วก็นุ่มดีนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ครีมนวดเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวชอบใช้ล้างแปรงซักแปรงแต่งหน้าด้วย ซึ่งมาล้างแปรงสะอาดแล้วก็หอม ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แนะนำให้ไปลองกัน แล้วก็ขอบอกก่อนนะคะว่าของทุกอย่างที่เดียชอบเนี่ยทุกๆคนเอาไปลองก็อาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่าสภาพผิวแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันนะคะ กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะเป็นสครับนะคะของ St. Ives ใช่ไหมมันอ่านนี้ใช่ปะ คือมันดีมากคือเดียชอบมาก คือมันจะเป็นกลิ่นแบบ เขาเรียกว่ากลิ่นแอปริคอตอะซึ่งเดียหามามันคือกลิ่นบ๊วยใช่ไหม อันนี้มันคือกลิ่นแอปริคอตอะแล้วมันหอมมาก คือเดียชอบกลิ่นแบบนี้มากๆ ยิ่งเวลาสครับในตอนเช้าบางทีบางวันเนี่ยเดียก็สครับในตอนเช้า แล้วมันก็จะทำให้รู้สึก fresh รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ครีมอาบน้ำเลยเป็น 2 ตัวนี้ ขวดนี้ใกล้จะหมดแล้วนะ แต่ขวดนี้ยังเหลือเยอะอยู่ ก็ไม่เยอะเหลือประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้เนี่ยใช้มาสักพักแล้วนะ แต่มันบางทีที่มันยังไม่หมดอาจจะเพราะไม่ค่อยได้อาบน้ำ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแบบวานิลาวานิลาหน่อย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีสครับข้างในด้วยแล้วกลิ่นจะให้ความรู้สึกแบบสะอาดสะอาดหน่อยนะคะ ซึ่งเดียจะใช้ในเวลาที่ต่างกัน ซึ่งตัวเนี้ยกลิ่นวานิลาเดียจะใช้ก่อนนอนนะคะ ในตอนกลางคืนตอนเย็นอะไรเงี้ย ซึ่งเดียว่ากลิ่นแบบเนี้ยหอมๆหวานๆเนี่ยสำหรับเดียมันทำให้แบบนอนแล้วมันรู้สึกหลับสบายอะไรเงี้ย ส่วนตัวนี้เนี่ยจะใช้ในตอนเช้าอะไร อันนี้ อันนี้นะคะเป็น after shower ของ Lush นะคะ อันนี้เพิ่งใช้ไปได้ไม่กี่ทีแต่ชอบมาก คือไอตัวเนี้ยมันเป็นวิธีใช้ก็คือเวลาเราอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยถูๆไปที่ตัว มันก็จะให้ความชุ่มชื่นเหมือนโลชั่นนะคะ ใครเนี่ยที่ขี้เกียจเนี่ยมันยิ่งเหมาะมากๆเลย หรือถ้าใครที่ไม่ขี้เกียจเนี่ยก็สามารถทาตัวนี้แล้วก็ทาโลชั่นทับก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวว่ามันชุ่มชื่นแบบไม่ต้องทาโลชั่นอีกแล้วก็ได้นะ คือมันหอมทั้งสองอันเลย แล้วเดี๋ยวก็วางทิ้งไปในห้องน้ำห้องน้ำก็หอมฟุ้ง ตอนนี้ยกเข้ามาในห้องนอน ห้องนอนก็หอมมากๆเลย คือแบบมันดีมากเวอร์ นี่ อันนี้เป็น oil นะคะ baby oil ของ Watsons นะ เดียว่ามันดีมาก คือเดียชอบมาก เดียชอบใช้ baby oil นะคะในการเช็ดตาอะไรเงี้ย เออ หรือบางทีทาที่ตัวหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ได้ baby oil ตัวนี้มันดียังไง คือหนึ่งมันดีตรงที่ว่ามันถูกนะคะ มันจะชอบแบบ1แถม1อะไรเงี้ย มันคุ้มมากๆ เดียจำไม่ได้ว่าราคามันเท่าไหร่ ปริมาณก็เยอะนะคะ 250 ml แล้วก็1แถม1เนี่ยคุ้มใช่ปะและมันดีอีกอย่างหนึ่งคือมันหอม มันหอมจริงๆนะ มันเป็นแบบเดียไม่เคยได้กลิ่น baby oil หอมแบบนี้ อันนี้มันหอมอะแบบ หอมมาแล้ว packaging มันก็น่ารักอยู่นะ เป็นแบบลายกระต่ายสีฟ้าอย่างนี้ ชอบมากๆขวดหนึ่งใช้ได้นานนะคะ คุ้มค่าราคามากๆเลยแนะนำให้ไปลองตามมาลองใช้กันแบบ ทุกคนอาจจะงงว่าตัวนี้มันคืออะไรนะคะ อันนี้มันเป็นของ Kiss Me นะคะ มันเป็นไว้ฉีดตรงนั้นอะจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะคะ มันจะช่วยทำให้กลิ่นหอมนะคะ <laughs> แล้วก็ช่วยเรื่องความสะอาดนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องตกขาวด้วย เรื่องตกขาวเดีย confirm ว่ามันช่วยจริงๆนะ เพราะว่าเดียเองก็เคยเป็นตกขาวแล้วก็ใช้ตัวนี้แล้วมันดีขึ้นจริงๆ โอ้อายจังเลยพูดเรื่องนี้ กลิ่นมันก็จะต่างกันนะคะ ยังไงลองไปดูได้ที่เพจ Kiss Me นะคะ ตัวนี้จะแบบหอมผู้หญิงผู้หญิงหน่อย กลิ่นตัวสีดำตัวนี้จะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ขึ้นมาหน่อย ส่วนกลิ่นสีฟ้าน่าจะเป็นแบบ fresh fresh หน่อยนะคะ โลชั่นที่โปรดที่สุดเลยค่ะ คือตัวนี้ อันนี้เป็นของ Smooth E นะคะ Skin Therapy อันนี้เนี่ยมันหอมมากเดียชอบทาก่อนนอน คือตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องผิวชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็รอยแตกลายผิวไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยช่วยได้มากเลย อุ้ย อันนี้นะคะเป็นของ Victoria's Secret นะ ก็คือมันจะเป็นเซตมีครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็มี Body Mist นะคะ แล้วก็มีโลชั่น มันหอมแบบหวานๆ แต่มันก็ไม่ใช่กลิ่นวานิลา ไม่ใช่กลิ่นขนมจ๋าอะไรขนาดนั้น นี่นะคะเป็นของ Soap and Glory นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันคือสเปรย์โลชั่น สเปรย์โลชั่นก็คือเราฉีดไปที่ผิวอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันจะเป็นเนื้อแบบน้ำนมน้ำนม แล้วพอเราลูบๆเนี่ย มันก็จะให้ความชุ่มชื่นนะคะ เหมือนเวลาเราทาโลชั่นเลย แล้วกลิ่นก็จะหอมเป็นกลิ่นเขาเรียกว่า Original Pink นะคะของ Soap and Glory นะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือตื้อๆอันนี้ โหหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาคงใช้กันอยู่ใช่ไหม คือตัวนี้นะคะกันแดดของ Biore นั่นเอง ตัวนี้ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะ เดี๋ยวมันมี 2 สูตรใช่ป่ะ มีสูตรนี้ แล้วก็มีสูตรสีฟ้า เหมือนสูตรสีฟ้าเดี๋ยวก็ยังไม่เคยลองใช้ แต่เหมือนเคยเห็นรีวิวเขาบอกว่ามันจะเย็นๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวว่ามันดีตรงที่ว่าราคามันไม่แพงนะคะ หลอดมันใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวมีขวดเล็กด้วย เออหลอดเล็กด้วยแบบพกใส่กระเป๋าไปได้อะไรเงี้ย แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็กันแดดดีนะ บางละการมาต่อกันที่อันนี้ นี่ เอ้ย อะไร ไม่ใช่เครื่องสำอางนะ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นสตรอเบอรี่ลอยแก้ว เดียชอบกินมาก เดียซื้อใต้หอนะ มันก็ปุกละเท่าไหร่อ่ะ มันน่าจะประมาณ 30-40 บาท คือมันหวานหวานเย็นๆ สดชื่นแช่ตู้เย็นนะ แล้วเรากินแบบ กินเล่นอะไรเงี้ย แล้วมันก็ไม่อ้วนด้วยนะเดียเดาว่า แต่มันก็ไม่แน่ใจว่ากี่แคลอ่ะ แต่มันน่าจะไม่อ้วนมาก เพราะว่ามันเป็นแบบสตรอเบอรี่ แต่มันมีน้ำเชื่อม 83%เลยนะ นี่อย่างต่อไปเลยคือตัวนี้นะคะ เป็น sleeping mask นะคะของ Laneige นะคะ ตัวนี้เนี่ยชอบมากเพราะนะ เนื้อมันเป็นเจลเจลสีฟ้าๆ คือเดียเนี่ยโดยปกติเนี่ยเป็นคนผิวผสมนะคะ แต่บางช่วงผิวก็จะแห้งมากๆเลย ยิ่งแบบช่วงขี้เกียจที่ไม่ได้ทาเลยเลย ก็โบกตัวนี้เข้าไปนะ ตื่นเช้ามาผิวก็นุ่มชุ่มชื่นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นตัวดังของ Laneige เขาเลยนะ อันนี้เป็น sleeping เออเป็นมาสก์ปากนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเดียใช้ทาเป็นลิปมันก็ได้ด้วยนะ หรือเป็นแบบทาทิ้งไว้ที่ปากก่อนเลยนะคะ ว่าเดียเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำเลย แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแบบชุบชีวิตเดียเลยอะใครที่อยากลองนะคะ แนะนำซื้อเป็นแบบกระปุกเล็กๆ ก็ได้ตัวแบบ sleeping mask อย่างเมื่อกี้ก็มีไซส์แบบเล็กๆเหมือนกันยังไง แนะนำให้ลองหาไซส์เล็กมาลองก่อนบางทีอาจจะแพ้หรืออาจจะไม่ชอบอะไรอย่างงี้นะคะ คือตัวนี้ อันนี้นะคะเป็น Laneige Water Blank Moisture Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบครีมที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นนะคะข้นแต่มันก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ถึงเวลาทาปุ๊บมันก็ซึมเข้าไปในผิวเลย แล้วมันก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นจริง ๆนะคะ ยิ่งเดียเนี่ยเป็นคนแห้งบริเวณจมูกหรือคางหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ทาตรงนั้นเยอะหน่อยมันก็ช่วยได้มากจริง ๆนะคะ แล้วก็มาพูดถึงสกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้แล้วชอบคือตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นของ Holika Holika นะคะ เพิ่งใช้มาได้ประมาณ 2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ เป็น oil ทาหน้า แต่ว่ามันมีข้อเสีย แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเป็นข้อเสีย กลิ่นมันจะเหมือนตะไคร้อะแล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นสกินแคร์ตัวสุดท้ายแล้วก็คือตัวนี้เลย เป็นโทนเนอร์นะคะของ เยฮวาดำ เยฮวาดำหรือเปล่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นของ The Face Shop นะคะ ดีมากคือเดียชอบกลิ่นมันมากเลยกลิ่นมันทาแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นรู้สึกมัน กลิ่นมันดีอ่ะกลิ่นช่วยให้รูขุมขนเดียรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นแล้วก็ รู้สึกหน้ามันรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกดีมันคือเดียก็ยังใช้มาไม่นานมันก็ไม่ได้เห็นผลเรื่องความกระจ่างใสอะไรมากมายเพราะเราก็ใช้หลายๆตัวรวมกันนะคะแต่รู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้นจริงๆแบบเตรียมพร้อมที่จะรับกับสกินแคร์ที่เราจะใช้นะมันทำให้สกินแคร์ที่เราจะใช้เนี่ยเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นตัวดูแลผมนะคะก็คือตัวนี้เลย L'Oreal Elseve นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น oil ทาผมใช้ใกล้จะหมดแล้วนะเหลือนิดเดียว คือมันดีมากผมแบบแตกปลายน้อยลงนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะเดียจะใช้ ก่อนสระผมเนี่ยบางทีก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะทาไว้ที่ปลายผมแล้วถึงเวลาไปสระปุ๊บพอผมยังไม่แห้งก่อนไดร์ก็ใช้ตัวนี้แล้วพอผมหมาดๆก็ทาตัวนี้แล้วพอไดร์แห้งเสร็จแล้วก็ทาตัวนี้นะคะอันนี้เป็นกันแดดนะคะเป็นของ Biore แล้วก็ Anessa แล้วแต่งบประมาณนะคะเดี๋ยวว่าราคามันก็พอๆกันนะถ้าเป็นไซส์ใหญ่ Biore เนี่ยไซส์ใหญ่สุดอันนี้อยู่ที่ประมาณ 700-800 บาทแล้วก็ Anessa นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 700-800 บาท 900 บาทไม่เกิน 900 ทั้งสองตัวแต่เดี๋ยวไม่แน่ใจราคานะคะแล้วก็ Biore เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมีไซส์เล็กนะคะขายใน 7-Eleven ด้วยนะยังมีพูดถึงในคลิปของใช้ไปมหาลัยอะไรอย่างนี้ด้วยนะตัวนี้นะคะใช้ดีกันแดดดีเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันตัวนี้เนี่ยใช้ในวันที่แบบต้องเจอแดดมากหน่อยนะคะหรือว่าไปทะเลอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะใช้เป็นตัวนี้นะโอเคค่ะมาต่อที่หมวดหมู่เครื่องสำอางเลยนะคะตัวแรกเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นของ peripera นะคะจะเป็นเนื้ออย่างนี้ เหมือนครีมอะเราในวันที่แบบตอนเช้าที่เราจะต้องแต่งหน้าเนี่ยบางทีก็ไม่อยากทาครีมเยอะนะเพราะไม่งั้นแต่งหน้าแล้วมันจะไม่ค่อยมันจะแบบรู้สึกเหมือนมันเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยปรับผิวให้มันกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นอะไรเงี้ยมันจะแบบผิวจะนุ่มชุ่มชื่นขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปรับสภาพผิวขึ้นมานิดนึงนะคะมันจะช่วยเบลอผิวนิดนึงนิดเดียวแค่นั้นจริงๆแล้วก็ช่วยเรื่องปรับผิวให้มันกระจ่างใสนะคะใช้ลงก่อนที่จะลง cushion ลงก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลงก่อนกันแดดลงทีหลังกันแดดอะไรเงี้ยนะคะต่อกันที่เครื่องสำอางชิ้นต่อไปเลยนะคะคือนี่ อันนี้นะคะเป็น cushion ของ Cathy Doll อันนี้เป็นสี 21 Light Beige นะ คือมันดีมาก อันนี้เป็นแบบเขาเขียนว่า Matte Powder Cushion แต่เดียใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน matte อะหรือเดียคือเดียใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เหนอะหนะแต่ว่ามันก็ให้ความที่แบบเป็นผิวแล้วดูวาวๆนิดนึง แล้วก็ดูแบบ ไม่ได้ matte จ๋าขนาดนั้นอะคือเดียใช้แล้วเป็นอย่างนั้นนะ แล้วอันเนี้ยใช้แบบจะหมดแล้วนะ อันนี้ใกล้หมดแล้วก็ซื้อตลับสำรองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อีก 2 อัน ชอบมาก packaging ก็น่ารักดีนะ แต่แบบเป็นพลาสติกก้องแก้งนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วคือมันใช้ดีนะคะ สีเข้ากับผิวเดีย แล้วก็ใช้ได้นานมาก อันนี้ซื้อมาจำได้ว่าซื้อตอนกุมภาตอนนี้เดือนกรกฎายังไม่หมดเลย แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ยโอเคมาต่อกันที่แป้งนะคะ เดียจะใช้เป็น 2 ตัวนี้ นี่ ตัวเนี้ยชอบมาก ไม่คุ้นกันใช่ไหม อันนี้เป็นของ Back Up นะคะ ไม่คุ้นใช่ไหม นี่ใกล้หมดแล้ว คือมันดีมากๆเลยนะ คือมันหาซื้อยากหรือเปล่าเดียไม่รู้ เพราะว่าเดียซื้อมาตลับนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะหาซื้ออีกได้ไหม คือมันเป็นแป้งตามตลาดนัดอะคือหาซื้อได้ตามร้านที่แบบตามตลาดนัดหรือร้านเครื่องสำอางแบบที่เป็นแบบเหมือนแบบขายของถูกๆแบบที่มีพวกซีเมน่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Back Up คือสีมันเข้ากับผิวเดียนะ เดียว่ารุ่นนี้เดียไม่แน่ใจว่ามันจะมีสีเข้มๆกว่านี้หรือเปล่า แต่เนื้อแป้งมันนุ่มมากแล้วแบบช่วยให้ผิวดู bright ขึ้น แล้วก็เซตทุกอย่างให้มันโอเคนะคะ แล้วก็มันคุมมันนิดหน่อยนะคะ คือเดียว่ามันกำลังดีสำหรับเดียคือแบบไม่ได้คุมมันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ช่วยให้ผิว bright แล้วก็เครื่องสำอางไม่เป็นคราบอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือ Wet n Wild นะคะ Wet n Wild ตัวนี้เนี่ย คือมันเป็นเหมือนที่ทาทับแป้งอะ่ะ มันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็พอทาทับแป้งลงไปมันจะแบบให้ความที่ดูเป็น shimmer หน่อยๆ แต่มันไม่ได้เหมือนหน้าเราวาว เหมือนเอา shimmer สาดหน้า คือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะใช้แปรงวนๆนะคะ แล้วก็มาวนๆที่หน้าทับหลังจากเราลงแป้งนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยมันดู คือมันเป็นผิวที่ดูดีขึ้นจริงๆ ผิวมันดูกระจ่างใสขึ้น มันดูกระทบแสงมากขึ้น แล้วมันไม่ได้ดูเหมือนเราสาด ไม่ได้ดูเหมือนเราสาดไฮไลท์มาอะไรเงี้ย หน้าเราก็จะดูวาว ดูสุขภาพดีนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวต่อไปเลยคืออันนี้ อันนี้เป็น shading นะคะ คือมันก็ไม่ได้เป็น shading หรอกความจริงมันเป็น cushion ของ Beauty Lush นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 23 ซึ่งเดียว่าสีมันค่อนข้างเข้มเลยนะ แบบว่ามันจะใช้เป็น shading ได้ คือเดียชอบใช้ตัวนี้เป็น shading มากๆ คือมันแบบใช้ง่ายนะคะ แค่แบบ tap ๆ แล้วก็ถูๆไปตามกรอบหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็มันให้ความที่เป็นธรรมชาตินะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น cushion อะไรเงี้ย มันจะดูแบบไม่โป๊ะอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ไอแบบว่าตรงนี้มันลอกไปหมดแล้วนะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของคอลเลกชันมันชอบมีแบบโปร1แถม1ตามแบบ eveandboy อะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือมันปกปิดดีนะคะ เนื้อดีตัวนี้แบบหลายๆคนน่าจะเคยลองใช้กันแล้ว อันนี้เป็นสีอะไรไม่รู้อะ packaging มันแบบลอกออกไปหมดแล้ว น่าจะเป็นสีที่ขาวที่สุดนะคะ มี1แถม1บ่อยคุ้มมากตัวนี้ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ เป็นรองพื้นคือตัวนี้ อันนี้เป็นรองพื้นของ Lancôme นะ ซื้อไซส์เล็กมาลองตั้งนานแล้วอะแต่มันยังไม่หมดสักทีเลยอะคนใช้อะไรไม่ค่อยหมดเลย <laughs> อันนี้เป็นสี P01 นะ ตัวนี้เนี่ยมันให้ความเป็นผิวแล้วก็ดูฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยปกปิดนะสำหรับคนที่ชอบงานผิวอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปลองกัน ถ้าแบบหมดก็อยากได้ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ คือตัวนี้เลย อันนี้เป็นพัฟ ฟองน้ำนะคะของ eveandboy คือตัวนี้เนี่ยที่เดียชอบเดียว่าขนาดมันกำลังดีแบบ อันตรงก้นด้านใหญ่เนี่ยก็ใช้แบบตรงหน้าได้ คือใช้ลงรองพื้น ใช้ลง blush แบบครีม หรือว่าใช้เกลี่ย shading ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านที่เป็นหัวแหลมๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ลงแบบตามใต้ตาตามซอกจมูกอะไรเงี้ยมันเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็พอโดนน้ำมันก็จะอวบจะอ้วนขึ้นหน่อยนะ แล้วก็มันไม่แห้งยากนะคะ แบบบางทีแบบบางตัวเนี่ยเดี๋ยวซื้อมา คือเนื้อมันจะแน่นแล้วก็นุ่มกว่านี้ แล้วมันจะอมน้ำมากกว่านี้ถึงเวลาแบบโดนน้ำแล้วมันแบบบวมมากเลย แต่ว่ามันก็แห้งช้านะเดี๋ยวกลัวว่าข้างในมันจะแบบเป็นเชื้อราอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวว่าตัวนี้ดีนะคะ ราคาน่าจะประมาณ 300 กว่าบาทนะ มันจะมีรุ่นสีชมพูแล้วก็รุ่นอันนี้นะคะ ก็อย่างต่อไปนะคะ คือตัวนี้ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Coslook นะคะ อันนี้ชื่อสีอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้ชื่อสีคาราเมลนะ เป็นสีน้ำตาลที่ไม่เข้มมาก เป็นสีน้ำตาลกำลังดี คือเดียก็ไม่ชอบใช้สีดำหรือสีน้ำตาลเข้มๆอะไรเนี่ย ชอบใช้น้ำตาลประมาณนี้นะ คือหัวมันเล็กนะคะ แล้วก็สีมันกำลังดี แล้วก็อีกข้างนึงเนี่ยมันก็มีแปรงตรงนี้ที่สามารถแบบใช้แบบเกลี่ยๆให้มันฟุ้งๆได้ ชอบมาก ถ้าในวันที่แบบต้องการคิ้วแบบสบายๆ คือแบบใช้แค่แบบระบายๆเข้าไปก็คือจะเป็นตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นที่เขียนคิ้วของเคสนะคะ คือปกติเนี่ยเดียก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยวาดโครง แล้วก็ใช้ตัวนี้เนี่ยระบายข้างในนะคะ แต่ถ้าบางวันที่แบบชอบแบบบางๆเบาๆ ชอบแต่งหน้าแบบ everyday look นะ แบบง่ายๆเลยแบบไม่ต้องการให้มันมีโครงเข้มนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็แบบระบายเข้าไปนะ นี่มันก็จะเป็นแบบสามสีอย่างนี้ พูดถึงในโหมดของตากันเลยนะคะ ให้ตาเนี่ยจบก่อนอย่างแรกเนี่ยคือ inner ตัวนี้ อันนี้นะคะเป็น inner เขียนตานะคะของ Beauty People อันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันติดทนกันน้ำกันเหงื่อไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มเขียนง่ายนะ แต่เดียวว่าพอทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็จะแบบ แห้งขึ้นเหมือนกันนะนี่เดียก็ซื้อแบบแท่งสำรองมาแล้วนะเพราะว่ามันแห้งเหมือนกัน แล้วก็มีแท่งเดิมของเดียตรงนี้นะคะ ตรงก้นมันเนี่ยมันหักแล้วมันก็แบบไม่สามารถใช้ต่อได้อะไรเงี้ยนะ ต่อที่อายไลเนอร์นะคะ เดียมี favorite ชอบอยู่ 2 อันนะ ก็จะใช้สลับสลับกัน ตัวสีน้ำตาลเนี่ยเป็นของ Heavy Rotation แล้วอันนี้เป็นของ Mistine Maxi Black นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอายไลเนอร์แท่งแรกของเดียเลยนะ ที่เดียซื้อคือ Maxi Black เนี่ยค่ะ คือสองตัวเนี้ยเขียนง่าย อันนี้เป็น Liquid Eyeliner ทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นแบบหัวที่เป็นแบบพู่กันนะคะ เขียนง่ายหัวขนาดกำลังดีทั้งคู่เลย ดูเหมือนตัว Heavy Rotation เนี่ยจะหัวเล็กกว่าตัว Maxi Black นะ แล้วก็เดียจะใช้ในเวลาที่ต่างกัน คือบางวันเนี่ยอยากได้ลุคแบบเบาๆขึ้นมาหน่อยให้มันดูแบบละมุนขึ้นมาก็จะใช้สีน้ำตาลตัวนี้ แต่ถ้าอยากได้ลุคที่แบบดูจัดจ้านดูเข้มดูคมขึ้นมาก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะในช่วงนี้นะคะเดียชอบแต่งตาแบบง่ายมากๆเลย แต่งตาเนี่ยเดียจะชอบใช้เป็น 3 ตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยมันจะคือดินสอ Pencil Liner นะคะของ Mille แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยเป็นของ Holika Holika นะ แล้วก็ปกตินะคะเดียจะแต่งตาแบบนี้ก็คือเอาไอตัว pencil liner ตัวเนี้ยระบายเข้าไปใช่ป่ะระบายเข้าไปที่ตา แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยบางทีก็ใช้อันนี้อันเดียว แล้วก็บางทีก็อยากได้ความวิ้งขึ้นมาหน่อยก็จะเพิ่มเป็น 2 ตัวนี้ บางทีก็เอาสีไหนสีนึงนั่นแหละปัดปาดเข้าไปเพิ่มแล้วก็เกลี่ยๆนะคะ ใช้แค่นี้แหละแต่งตาใน everyday look ของเดียนะ ก็คือของที่เป็น everyday look เนี่ยมันก็จะแบบคืออันที่ใช้บ่อยนั่นแหละก็เลยเป็น favorite นะคะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงอันนี้เลย อันนี้เป็น blush แบบครีมนะคะ ที่ทาแก้ม อันนี้เป็นของ peripera นะ สี Spring Blooming เบอร์ 4 คือเดียชอบมาก มันเป็นสีที่ทาใน everyday look เข้ากับการแต่งหน้าแบบที่เดียใช้นะคะ คือมันเป็นสีแบบกำลังดีอะ มันเป็นสีแบบชมพูชมพูส้มๆนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะ นุ่มมากๆเลยนะ เนื้อมันนุ่มมากๆ มันเป็นแบบ velvet แบบครีมๆหน่อย แล้วก็สีมันน่ารักนะ นี่ แล้วก็มาพูดถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เป็น favorite ของเราในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือลิปสติกนั่นเอง ลิปสติกที่เดียเลือกมานะคะ มีทั้งหมด 5 แท่ง ก็คือเดียจะใช้ในวาระที่ต่างกันในทั้งหมด 5 แท่งนี้นะคะ ที่แบบอันนี้คืออย่างที่ใช้บ่อยนะ ในวันที่ไม่ได้แต่งหน้าเลย หรือแต่งหน้าอยากได้แบบลุค everyday look นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็น tint ของ peripera คือมันดีมาก คือมันจะให้ความแบบปากละเลื่อที่เป็นธรรมชาติไม่ได้ดูแบบแดงเวอร์ ไม่ได้ดูแบบลอยมากอะไรเงี้ย ตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ใครหลายคนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยไปลองกัน เพื่อนๆก็ชอบกันมากเลย เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ดีอะขนาดให้แฟนใช้แฟนยังชอบเลยอะเออเดี๋ยวซื้อที่ eveandboy นะคะ มันจะมีไซส์เล็ก 120 มี 1 แถม 1 อะไรเงี้ย มีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เดียซื้อที่ eveandboy แล้วก็ถ้าในวันที่แต่งหน้า everyday look นะคะ ก็จะเลือกเป็น 3 ตัวนี้ นี่ ก็คืออันแรกนะคะเป็น 3CE สี 115 แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะเป็น peripera เบอร์ 14 แล้วก็อีกอันนึงเป็นของ MAC นะคะ Lip Glass เดี๋ยวจะสวัสสีทั้ง 3 สีให้ดูกันดีกว่า นี่นะคะ ทั้งหมด 3 สีที่เราชอบเป็น favorite นะ คือจะมาพูดถึงแต่ละตัวกันก่อนเลยนะ ที่ทำไมเดถึงชอบ peripera ตัวนี้เนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้กันมันติดทนนะคะ สีสวยแล้วก็เรียกว่ามันทาง่ายเข้าได้กับหลาย ๆ ลุคนะ มันแบบดูเป็นส้มที่ไม่ได้ส้มแป๊ดดูเป็นส้มๆผสมชมพูอะไรเงี้ยเรียกว่ามันเข้ากับ blush on สีที่แบบเป็น favorite ของเดียมาก ๆ เลย มันเข้ากันมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยมันจะเป็นส้มๆแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็น 3CE 115 มันก็จะเป็นแบบ nude nude หน่อยเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะแบบ velvet matte นิดนึงนะ แล้วก็ตัว MAC ตัวนี้เนี่ยทาแล้วสวยมาก คือตอนแรกเนี่ยเดียหยิบมานึกว่ามันเป็นแบบลิปกลอสนะคะ ที่ไว้ทาทับ แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นแบบทาตัวเดียวได้เลยอะทาตัวเดียวมันก็กลบสีปากมิด แล้วมันให้ปากที่แบบดูฉ่ำๆนิดนึง เพราะแบบเนื้อมันจะเหมือน gloss นะคะ จะเหนียวๆนิดนึง แต่สีมันสวยมาก มันจะเป็นแบบน้ำตาลส้มๆ แล้วทาลงไปที่ปากแล้วมันดูสวยมากเลย มันดูแบบเป็นธรรมชาติดูดี ทุกสีเนี่ยแนะนำให้ไปตามตามกันเลยนะคะ แล้วก็มาพูดถึงในวันที่ แต่งหน้าแบบ clean นะคะ แต่งหน้าแบบ clean ก็คืออาจจะลงคอนซีลเลอร์หน่อยนึง ปัดคิ้วนิดนึง แล้วก็อยากให้ปากเป็นสีแบบแป๋นๆ แต่เดียก็รู้สึกว่าทาสีแดงแจ๊ดอะไรเงี้ยที่แบบสาวเกาหลีเขาชอบทากันมันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับตัวเองนะ ก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลิป matte ของมิลเล่นะคะ เป็นลิปจิ้มจุ่มของมิลเล่นั่นเอง สีเนี้ยน่าจะเป็นสีแบบเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อย นี่เขาเขียนว่าสี Blackberry Kiss นี่นะคือสีนี้ สีมันจะดูเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ทาเข้ากับปากได้ง่ายเนื้อแบบไม่แห้งมากจนเกินไปนะคะ แบบทาแล้วมันไม่ได้ดูลอยดูแดงดูเด่นมาก แบบในวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าเลยลงแค่คอนซีลเลอร์นิดหน่อยอะไรเงี้ยทาปากสีนี้ก็ดูเป็นผู้เป็นคนดูดีขึ้นมานะคะ โอเคก็หมดไปเรียบร้อยนะคะกับ Favorite of the Month ในเดือนกรกฎาคมที่เดียชอบนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็แนะนำให้ไปลองตามกันเลยนะคะ กับของหลายอย่างที่เดียลองใช้แต่ยังไงก็ลองพิจารณานะคะว่าเข้ากับผิวของตัวเองไหมชอบสีประมาณนี้ไหมไหนนะคะ ยังไงก็เอาไปปรับใช้แล้วก็ลองไปดูไปลองเล่นกันตามแบบ eveandboy เคาน์เตอร์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะชอบหรือเข้ากับตัวเองหรือเปล่ายังไงก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะคะ แล้วก็แวะมาติดตามทางช่องทางต่างๆ กันได้เลยนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เราไปด้วยน้องสตรอเบอรี่